มอเตอร์คอยล์เย็นของแอร์มิตซูบิชินะครับ ว่าจะไฟออกเยอะขนาดไหนนะครับ ลองดูครับ อันนี้คือผมเปิดพัดลมนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ยกขึ้นไปใส่นะครับ ว่าหลอดไฟเนี่ยมันจะออกมาแรงขนาดไหน จะเมื่อยเมื่อยมือ เนี่ยครับ โอ้โหอันนี้แรง เอาละนะครับ ตัวนี้นะครับคือ มอเตอร์พัดลมอ่าคอยล์เย็นของแอร์มิตซูบิชินะครับ เพราะว่าผมจะลองเอามาทดสอบอ่า ปั่นปั่นไฟนะครับ เพราะว่าตามที่ผมแกะดูข้างในนี้อ่า คือมีแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กอยู่ที่แกนนี้นะครับ และก็ รอบๆข้างนะเขาจะเหมือนกับเทเหมือนกับเป็นอะไรนะซิลิโคนอะไรหุ้มเหมือนกับน่าจะหุ้มทองแดงไว้ แต่มีขา ขาตะกั่วอ่าขาเหมือนกับขาอลูมิเนียมขึ้นมานะครับ ประมาณสัก สามขาเนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดไฟให้ดูนะครับ อ่าอันนี้ถ้ายังไม่ปิดไฟนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีไฟ ผมลองต่อสลับกันทั้งสามสายนะครับ คือต่อสลับกันทั้งสามสายแล้วก็ เอาสายแดงมาใส่ก็ติดนะครับ ไฟติดหมุนไปฝั่งไหนก็ติดไฟหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับ นี่ก็ไม่มืดเท่าไหร่นะครับ นี่ไม่มืดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะนะครับ นะครับ เป็น มอเตอร์คอยล์เย็นนะครับ พอดีตัวนี้นะ มันโดนมดนะครับ ไปชาร์จอ่ามดไปเกาะอยู่ที่แผงของ ไอ ซี นะครับ มันก็เลยช็อตนะครับ ผมก็เลย เอามาลองทำเป็นไฟ ปั่นพลังงานไฟดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นหลอดไฟที่ ในแผงแผงของอ่า อ่า อ่า power นะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ที่เป็นไฟฉายแล้วก็นะครับ นี่ตรงนี้เป็นไฟฉายนะครับ นะครับ ตรงนี้เป็นไฟฉายนะครับ นี่ อันนี้เรา ก็จะคิดต่อไปว่าเราจะใส่ใบพัดยังไงนะครับ นี่ นี่นะครับ เป็น ได้มาจากอ่าที่เป็นหลอดไฟของ power ที่เป็นหลอดไฟฉายของที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ผมแกะออกมาแล้วผมก็ต่อขา นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองดูที่มืดๆกันนะครับ ในห้องน้ำอย่างนี้นะครับ คือตอนนี้ผมมาลองอยู่ในห้องน้ำนะครับ นี่ เป็นหลอด อันนี้มันข้างของหลอดไฟนะครับ นะ ถ้ามีถ้า อันนี้หมุนซ้ายหมุนขวาไฟออกหมดนะครับ เออเข้าท่าดีนะ เดี๋ยวเราจะลองใส่ใบพัด แต่มันอยากหนืดๆสักหน่อยนะ ต้องใส่ใบพัดใหญ่นะครับ โอเคครับ ภายในนะครับก็ จะมี ขานะครับ ตรงที่เขาโผล่ขึ้นมาแล้วเขาเชื่อมตะกั่วให้ ยึดติดกับ แผ่นพวก ไอ ซี นะครับ แผง ไอ ซี ของเขานี่ครับ มันจะมีอยู่สามขานะครับ เดี๋ยวผมจะ ชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้เราก็บัดกรีออกนะครับ แล้วก็ต่อสายไฟเข้าไปแทนนะครับ ตัวนี้นะครับสองตัวนี้กำลังทดลองอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมา แกะดูนะครับว่า จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ข้างในนะครับ อันนี้ก็กำลังทดลองอยู่นะครับ หามอเตอร์หลายๆตัวนะครับ ถ้าได้มอเตอร์ก็จะเก็บสะสมมาไว้ทดลองนะครับ อันนี้ผมงัดแล้วนะครับ งัดแล้วก็จะถอดออกให้ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีแหวนตัวนึงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับ ตรงที่ ตรงนี้ถอดออก อันนี้สายที่ผมต่อขึ้นมาใหม่นะครับ สายนี้เป็นสายที่ต่อขึ้นมาใหม่ นี่ครับ เห็นไหมตรงสามจุดที่มันเชื่อมอยู่ กับแผ่นอของ บอร์ด ไอ ซี นะครับ เป็นแผง ไอ ซี ที่สีเขียวนะครับ ผมก็ เห็นมันมีขาเชื่อมอยู่ตรงนี้สามขา ผมก็เชื่อมสายไฟขึ้นมา สรุปแล้วเอาสายไฟมาต่อกัน ออกไฟหมดทุกตัวนะครับ เวลาปั่นเดี๋ยว ตรงนี้ ต้องแน่นหน่อยครับ ดึงมือเดียวไม่ขึ้นนะครับ ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดออกให้ดู ผมถอด มันอยากถอดยากสักหน่อยครับ ต้องเอาใช้มือสองมือ ดึงออกนะครับ นี่ดึงออกแล้ว นะครับ ก็นี่นะครับก็ แผงตรงนี้ก็จะเป็นแผงแม่เหล็กนะ เป็นแม่เหล็กกลมๆนะครับ นี่เป็นแม่เหล็กกลมๆ มีลูกปืนหัวท้ายนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นแม่เหล็กกลมๆนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น นี่ครับประมาณนี้นะครับ แกนนี้น่าจะเท่ากับแกนพัดลมนะครับ แผงตรงด้านในนี่ผมคิดว่าข้างในผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตรงนี้มันหุ้มไว้นะครับ น่าจะเป็นพวก ทองพันทองแดงไว้แล้วก็เท เหมือนกับพลาสติกหรืออะไรนะ แข็งๆเหมือนกับ ปูนก็ไม่ใช่นะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะครับ นี่ครับก็ ประมาณนี้นะครับ ผมก็ ขาตรงที่เป็น เชื่อมต่อกับแผงสีเขียวที่เป็นแผง ไอ ซี นะครับ สามอันนี้เขาจะเชื่อมตะกั่วไว้เราต้องใช้หัวแรงมาละลายนะครับมาละลายออกแล้วก็ งัดออกมานะครับผมก็ต่อสายนี้ขึ้นมาใหม่นะครับสามสายนี่ นี่นะครับต่อสามสายขึ้นมาใหม่ถ้าเราใส่ลงไป ปั๊บนี่ครับมันจะดูดกันลงไปเลยนะครับนี่ ถ้าขนาดนี้นะครับถ้าเราหมุนนะครับก็มีไฟแล้วนะครับขนาดนี้ นี่ เพราะว่าถ้าใส่ตรงนี้ มันจะมีแผงมาล็อกให้มันลื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟนะครับก็เป็นหลอดไฟนะครับที่อยู่ในแผงของ power charge โทรศัพท์นะครับ power power bank นะครับนี่ผมเอาตรงที่เขาเปิดไฟฉายตรงที่ไฟโชว์อะไรนี่ที่เปิดไฟฉายนะครับเป็นหลอดเปิดไฟฉายผมก็มาดัดแปลงใส่ตรงนี้ที่ผมใส่ตรงนี้เวลา เพราะว่าขามันไม่ค่อยดีผมใช้สาย ไฟต่อกับขามันอีกฝั่งหนึ่งมันสั้นมากก็เลยใช้ตะกั่วต่อ ผมก็เลยเชื่อมเอา กาวร้อนหยอดใส่ให้มันแข็งเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนไหวบ่อยเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ นี่ อืม เพราะว่า มันต้องใช้มือจับด้วยนะครับ มันมันมันเลื่อนนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับนี่นี่ยังไม่ได้ใส่แผงข้างในเข้าไปนะครับยังไม่ได้ใส่แผงตัวตัวตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุน ไฟออกแล้วนะครับ หมุนบิดไปกลับโยกไปโยกมาไฟก็ออกนะครับนี่นะครับ วิธีไปทดลองทำกันเล่นๆก็ ลองทำตามนี้นะครับนะครับ ถ้าใครมีก็ลองถ้ามีเป็นมอเตอร์แม่เหล็กนะครับส่วนมากจะ ออกไฟนะครับถ้าตัวประมาณนี้นะครับ